กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีตอนเช้าๆ พี่น้องเอ้ย พบปะกับเช่นเก่าเช่นเคยกับช่องน้องเดือนคือเก่าคือเดิมพี่น้อง ตอนนี้ก็มาหาหน่อไม้ อยู่ที่หัวไฮ่ปลายนา หรือว่าแคมห้วยแคมฮ่องพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ก็อึดโพดโพพี่น้อง เบิ่งนี่หน่อไม้ พี่น้องเอ้ย เป็นตาสิได้กินอยู่บ่คะแนวนี้ เพราะมันบ่มีแต่เฮาหาพี่น้องเอ้ย ว่า เพราะว่ามันก็มีหลายคนเนาะ มาหา ส่วนเข้าไปในกอมื้อกี้นี่ก็มีร่องรอยการสับตูดไปใหม่ๆ แม่น้องเดือนว่าพี่น้องเอ้ย สิหาหน่อหาแหนงแบบใหญ่ๆ งามๆ คือแต่เก่าคือสิยากเลยพี่น้อง เพราะว่าหน้านี้มันเป็นหน้าแล้ง ฝนหากะตกเทื่อหนึ่ง กะตกบ่แฮงปานใดเนาะ มันก็ มันนี่คนมาหาแต่ละมื้อมันนี่พี่น้องเอ้ย คู่มื้อนะมันซะ มื้อนี้ก็สงสัยสิมาบ่ทันเขาเจ้าเลยพี่น้องเอ้ย เพราะเฮาเลาะมาตั้งแต่ทางครัวพุ้นเนาะ มาแถวนี้เขาสับไปแล้วพี่น้องเอ้ย ยังเคยเห็นบ่ เบิ่งหน่อไม้ไผ่ป่าซั่น ไผบ้านบ่ป่งไผ่ป่าแห้งแล้วแล้วข้อยว่า โพดโพพี่น้องเอ้ย ลองสังเกตเหง้าพี่น้อง จะลุบลงไปเลยเหง้า โพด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  มาหาที่แคมห้วยแคมฮ่อง แถวหัวไฮ่ปลายนาคือเก่าพี่น้องเอ้ย ข้ามฟากไปเบื้องนั้นก็สิเป็นนาเฮาเนาะ ส่วนฟากมันนี่ก็สิเป็นนาเขาเจ้า ไปต่อพี่น้องเอ้ย มาสังเกตรอบๆ นำกันพี่น้อง กอไผ่สงสัยเขาสิขุดไปปลูกบ่อนใหม่เลยพี่น้องเอ้ย ถ้าสมมุติว่ายุบ ยุบแล้วก็ขึ้นมาสั่นสั่นสั่นหาได้ เขาคือสิเฮ็ดไปแหละเนาะ เพราะว่าถ้าสังเกตเบิ่งนี่มันสิปีนเลยนี่พี่น้อง ขุดลงเป็นผงเลย เพียงหัวเข่า ป๊าดที่โธ่ ขนาดเขาเจ้าถมนำเด้นี่ เขาแม่นบ่ถม บ่แฮง ต้องใส่ประสาทสัมผัส เรียบร้อย บ่แม่นดอกเอ้ย นั่นน่ะ กอไผ่ก็เขียวชอุ่มอยู่แล้วพี่น้อง แต่ว่าเขาเจ้าขุด เขาเจ้าก่น เขาเจ้าไง่เนาะ มันก็หลอดหูหลอดตาเขาเจ้ายากก่อนซะ คนหาหลายพี่น้องเอ้ย ช่วงสิได้กินอยู่บ่เฮามื้อนี้ แม่น้องเดือนก็สิสั่วหาพี่น้องเอ้ย สมมุติมันตำเสียมนี่มันก็สิดังแจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดพี่น้อง หน่อไม้อ่อนเนาะ มันก็สิเข้าพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิสับเอาบัดนี้ โอ้ย มาฮอดนี่ไปพ้อของดีพี่น้องเอ้ย
ขวยจุดจี่พี่น้อง
ไปใส่แกงหน่อไม้เนาะ เห็นอยู่บ่ โอ้ย เบิ่งใกล้ๆ เบิ่งใกล้ๆ ใกล้ๆ พี่น้องเอ้ย นี่ ที่มันอยู่พี่น้อง
เมือกะล้างพี่น้อง
เมือเฮากะล้างน้ำดีๆ เนาะพี่น้อง บ่อยากมากเนาะ แล้วมันลงดินเบิดบ่ยามมื้อเช้า มันลงดิน
ส่วนใหญ่มันก็สิลงดิน
เพราะมันกินกลางคืนพี่น้องเอ้ย จะมันกินจะไม่หยังเนาะ เพราะมันตอมซื่อๆ นะ ข้อยว่า มันมาเฮ็ดบ่อนอยู่
<laughs>
กินเลยติ
กินเลย มันกินขี้ควายนะ
พี่น้อง ผู้ใดที่ขี้เดียดอิหยังก็ขอโทษขออภัยเนาะ
ใครที่บ่กินก็ขอโทษขออภัย
ใครที่บ่กินก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย แต่ว่า <coughs> ก่อนๆ กันเด้อพี่น้องเอ้ย สิเว้าสู่ฟังเนาะพี่น้อง งัวควายมันกินหญ้ากินหญ้าไปเนาะพี่น้อง มันบ่ได้กินอิหยังแบบปกอันเปื้อนเนาะ แม่น มันก็กินหญ้ากินแบบใบไม้ใบตอกนะพี่น้อง มันก็บ่ได้กินเปื้อนกินเหอะไปลึก
มันกินพืช
เออ
เราก็กินจุดจี่ที่กินมูลของมัน <laughs> เมือกะล้างปิดๆ ออกพี่น้อง
มันก็ผู้ใดที่ยังใจเนาะพี่น้อง มันก็บ่ได้กินหยัง มันก็บ่ได้แฮงพอพิลึกเนาะพี่น้อง ที่ว่ามันนั่งใกล้ๆ นั่นนี่เนาะ แม่น กลิ่นมันก็ธรรมดาพี่น้องเอ้ย มันก็บ่ได้เหม็น บ่ได้
หรือว่าอันนั้นแฮง เฮาชิมแล้วบ่
บ่ แต่มันบ่เด้นะ มันผูกมันไป มันน่ะ มันปบที่จะคนตอกมัน มันปบ
หลายเนาะ หมากอยู่
โอเคอยู่
ยามมื้อเช้าบ่ได้มาหาเลาะควายมาขัวกินเนาะ
สิเป็นแบบเอามาขัวก็ได้ แกงใส่หน่อไม้นี่พี่น้องเอ้ย ใส่บ่หลายนี่แบบพอดีแบบ โอ้ ไผก็สวดหาแต่จุดจี่โลดแหละพี่น้องเอ้ย ใส่จุดจี่นำนี่ก็ได้
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ไผก็มัก
มันสิแบบ
มาฝืนแกงหน่อไม้ใส่จุดจี่นี่คืออาหารชั้นเลิศ
มันสิกรอบๆ เนาะ
แม่น
ตัวจุดจี่ มันๆ เออ กรอบๆ มันๆ มันสิเข้ากันว่าซั่นซะพี่น้อง คันแกงหน่อไม้ใส่จุดจี่
แซ่บเลยนะพี่น้องเอ้ย แซ่บเกินคำบรรยาย น้องเดือนก็เป็นหวัด ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง คือกะคือกะ
อ่ะ ไปเบิ่งหาหน่อไม้มันนี่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็มาฮอดแถวหัวนาเฮาเองแล้วพี่น้องเอ้ย แถวกอไผ่นาเฮาเนาะ ต้นตาลต้นนี้มาเบิ่งปีนี้ก็ใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย แม่น้องเดือนก็มุ่งหน้าหาคือเก่า จักเพิ่นพ้อบ่หรือบ่ก็บ่ฮู้นำเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าผู้เพิ่นเข้าไปในซ่งในดงนี่ ผู้หกว่าหกพี่น้องเอ้ย เห็นอยู่เฮ้ย เฮ้อ ว่าซั่น มาฮอดนาเฮาแล้วพี่น้องเอ้ย นี่เถียงกันนะพี่น้อง เถียงที่ว่าเฮ็ดปีกายนี่เนาะ ก็สภาพก็ยังดีอยู่พี่น้อง เป็นจั่งใดเฮ้ย
กระดักกระดอกพี่น้องเอ้ย
เปลี่ยนแผนเป็นหยัง เปลี่ยนแผนเอาผักขี้เหล็ก <laughs> เนาะ นี่ในนาเฮานี่เนาะ เอามาแกงใส่หนังเค็ม ไปเอาผักขี้เหล็กบัดนี้พี่น้องเอ้ย หลังจากหน่อไม้บ่ได้ก็เอาผักขี้เหล็กต่อพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินยากเกิน
คือว่าสิบ่ว่า
ฮะ
เขี่ยมาเขี่ยมาไปเพาะหน่อบักใหญ่
โอ้ย สาธุทอดกับมันได้นั่นนะ ข้อยสิเลียแต่เหง้าหน่อไม้ฮอดปลายหน่อไม้โลด
เสือ
เสือตัวใด เออ เฉพาะจะบ่เห็นจะหนุ่มจักเทื่อ อย่ามันปะแล้ว
แล้วก็ขึ้นไปเบิ่งเทิงเถียง พ่อใหญ่ว่าลืมแพมเพิร์สอีกแล้วก็ลืม
ลืมหยัง ข้อยจกมาให้อันหนึ่งหั่นน่ะ แม่น้องเดือนมาสำรวจเถียงพี่น้องเอ้ย ป๊าด ผักขี้เหล็กพี่น้อง จะมางามแท้นี่ โอ้ เบิ่งพี่น้องเอ้ย มีแต่ยอดอ่อนๆเลย ตัวนี้แหละ ตัวสิผ่าให้แล้ว อันเช้านี่พี่น้องเอ้ย แกงผักขี้เหล็กใส่หนัง ป๊าดโธ่ คักเลยนี่ เอา เฮ้ย ขึ้นไปเอาผักขี้เหล็กนี่แหละพี่น้องเอ้ย
พ่อน้องเดือนกำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย
มีแต่ยอดงามๆ ปุ้ยเอ้ย เบิ่งยอด
มีดนั่นเด้ ปาดแล้วปาดเอา เอา พี่คือหลีเอาง่าเทิงพุ้นนะ หลีเอา หลีเอาโลด
งาม
หาหน่อไม้ก็ได้หน่อไม้บ่พอแกงพี่น้องเอ้ย อึด อึด เลาะแต่เหนือสอดใต้ แต่ใต้สอดเหนือ อึดเกิน
เอาตัวนี้แหละ
ปกติแม่น้องเดือนไปหาบ่พลาดว่าสิบ่ได้กินนะพ่อน้องเดือน
แม่น มื้อนี้พลาดถือว่าสุดๆแหละ
แสดงว่าหน่อไม้บ่มี ปกติคนอื่นบ่ได้หน่อ เฮาก็ได้หน่อเนาะ อย่าเหยียบมิ่นแล้วก็เฮ้ย ตกลงมาข้อยหาผัวใหม่ได้
ไปหาเมียใหม่คือกันแหล้ว
ว่าไผสิเอาเจ้าขาหัก ปี้เฮ้ย อาหารใหม่เฮา
ยังเฮ้ย
แมงสาบแตกโผล่
แมงสาบมากินขี้เหล็กบ่
เออ เฮาบ่ได้ไปเบิ่งกกสังเนาะเฮ้ย แต่แมงสาบเต็มอยู่บ่จัก
เออ
<laughs> อยากกลัวเจ้าของพี่น้องเอ้ย
นี่พี่น้องเอ้ยนี่ได้แล้วได้แล้วนี่แนว
มาหาหน่อไม้เอ้ยยุบขึ้นดูเบิ่งดูหน่อไม้เฮา
หน่อไม้บ่ยุบก็อย่านะเฮ้ยหน่อไม้
ยุบอันนี้คือ
เออ
หน่อไม้ทั้งลุ่ม <laughs> หน่อไม้ช่องสำแนงพี่น้องเอ้ยโอ้ยครั้งแรกเนาะมาหาหน่อไม้บ่ได้
แต่ก็อย่าดอกพี่น้องอันนี้ก็แซ่บคือกันนี่พี่น้องสุดแซ่บคือกันนี่
<laughs> คลิปนี้ก็ลาแล้วป้าลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องน้องเดือนด้วยพี่น้อง แล้วก็ส่องน้องด้าพี่น้อง
ว่า
กับสบายดี
ลาพี่น้องลาเลยพี่น้องพอกันคลิปหน้าพี่น้อง